ดินสายสร้างกระดูกมวยทำมวยสมัครเล่นระดับชาติ นะครับนำโดยพี่ชายสมบัติสมบัติ แล้วก็อาจารย์เถา เดี๋ยวเรามาดู เอาตบมือเลยมาให้คุณนี้หน่อยเร็ว โอ้โหพี่ชายบึงไม้นี่ชอบจริงๆ อ่านี่อาจารย์สันติระฆังทองครับจาก รายการเวทีราชดำเนินลุมพินีเท่านั้นครับนี่มาดู นะครับก็มาดู คู่นี้เป็นคู่เปิดหัวนะครับ ยี่สิบสามกิโล นะครับก็มาดูมาดูมาดู
เจี๊ยบเต็มที่
ท่านที่อยู่ในบ้านรีบซื้อบัตรซื้อตั๋วเลยหวยสิบห้าคู่ยกที่หนึ่งขวายาวๆถีบซ้ายไปขวายาวๆเตะขวาไป ลูกยอดสิงห์น้อย เพชรน้อยเตะขวาไป ไปขวาต่อยซ้ายต่อยซ้ายไป ไปเพชรลูกยอดต่อยซ้ายต่อยซ้ายต่อยขวาไป ครับสิงห์น้อยสิงห์น้อยเพชรยอดขยับไป ต่อยซ้ายต่อยขวาไป ไปเออต่อยซ้ายไป ต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยแล้วเตะขวาไป ต่อยซ้ายต่อยขวาเตะขวาไป เพชรลูกยอดต่อยซ้ายต่อยซ้ายต่อยซ้ายไป
บนบนบน
ต่อยซ้ายต่อยขวาเตะขวาไปขวายาวๆทีบซ้ายไป ต่อยซ้ายต่อยขวาไป ต่อยซ้ายเตะขวายาวๆ เพชรลูกยอด สิงห์น้อย
เตะบนเตะบน
สิงห์น้อยนี่อ่อนแอนเหลือเกิน เพชรลูกยอดตีเข่าขวาไปแทงเข่าขวาไปแทงเข่าขวาอ่า กรรมการบอกว่าพอพอพอ พูดต่อไปครับพูดต่อไปไม่เป็นไร นะครับคู่ต่อไปครับสิบเอกลูกบึงไม้กับแก่นแก้วสจอำนาจ
เดี๋ยวถามมันเหนื่อย
<laughs>